สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ แล้วก็พอดแคสต์เมื่อฉันเป็นพระป่า วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของไสยศาสตร์นะครับ คือว่าอาจารย์เกียรตินี้ได้สอนโหราศาสตร์ทุกวันอาทิตย์นะครับ เก้านาฬิกาถึงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาและรับดูดวงนะครับ ก็มีลูกศิษย์ลูกหา นอกจากมาดูดวงแล้วพบว่าดวงไม่ดี บางรายดวงถึงฆาต ก็ถามหาวิธีการแก้ไขนะครับ บางท่านก็ดูเหมือนว่าตัวเองประสบผลสำเร็จที่ดี แต่มีความเสียหายเกิดขึ้น ก็พอเอาดวงมาดูแล้วก็จะพบว่ามีปัญหาอุปสรรคทางดวงอย่างไรบ้างนะครับ แก้ไขยังไงท่านก็ถามมา ผมก็ตอบให้ในคลิปเยอะแยะไปแล้วนะครับ หลายคลิป แต่ก็ยังไม่ถึงที่สุด ก็ยังมีผู้ที่มาสอบถามมีทางแก้ไขไหม คนที่ดวงไม่ดีหรือดวงเนี่ยนะครับ ดวงไม่ดี ดวงถึงฆาต สามารถแก้ไขได้ไหม อาจารย์ของผมสอนผมมาอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าดวงชะตาของแต่ละคนน่ะมันแก้ไม่ได้ คุณจะไปแก้ไขเขาอะยาก ยากมาก มันแก้ไม่ได้เลยทีเดียว แต่แล้วท่านอาจารย์ก็บอกผมบอกว่า เคล็ดลับสูงสุดของการแก้ของการจัดการเรื่องพวกนี้นะครับ ก็คือการแก้ไขไม่ได้เนี่ย ก็ไม่ต้องแก้ เปลี่ยนมันเลย เหมือนกับท่านซื้อรถยนต์มาขับนะครับ ซ่อมเครื่องยนต์ ซ่อมไป ซ่อมมา ซ่อมแล้วซ่อมอีก รถก็ไม่ดีขึ้น มีแต่ความเสียหาย วิธีแก้ไขที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือขายรถทิ้งเปลี่ยนรถใหม่เลย ไม่ต้องมานั่งซ่อมรถแล้วครับ เปลี่ยนรถใหม่เลย ดวงชะตาก็เหมือนกันนะครับ ในเมื่อเราเกิดมาดวงเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้ อยู่มาจนหลายสิบปีขึ้นมาแล้ว ก็มีแต่ความไม่ดีไม่ดีตลอด แล้วมาถึงช่วงเวลานี้ก็กลับจะมีดวงถึงฆาตเสียอีก ทำยังไงดี ก็มาถามเข้าถามเอาถูกคนนะครับ ก็คือแก้ไม่ได้ก็เปลี่ยนสิครับ เปลี่ยนได้เหรอ ได้ครับ แต่มันมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะนะครับ แต่ที่ผมพูดนี้ไม่ได้มาโอ้อวดหรือว่ามาชักชวนให้มาแก้ไขกับผมนะครับ ผมสอนวิธีทำครับ ผมสอนเปิดสอนดังนี้นะครับ หัวข้อที่จะแก้ไขเฉพาะสายมูนะครับ ถ้าท่านเป็นสายพุทธวจนะข้ามไปเลยนะครับ ถ้าท่านเป็นพุทธแท้ข้ามไปเลย แต่ถ้าท่านยังมีความเชื่อมั่นในสายมู ท่านยังกลัวผี ยังมีโชคไม่ดีโชคดีอยู่ในสมองนะครับ ท่านต้อง สนใจหัวข้อเหล่านี้แน่ๆ ก็เข้ามาเรียนได้นะครับ ผมเริ่มสอนไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสี่ นะครับ สอนเรื่องแรกไปแล้วนะครับ ทุกวันอาทิตย์ เก้าโมงถึงประมาณ สิบ สิบเอ็ดโมงครับ ทักไลน์ ไอ ดี ผมนะครับ Horo Private นี่เข้ามานะครับ แล้วก็มาเรียนกัน สัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ คือสัปดาห์ของวันที่ ยี่สิบ เท่าไหร่นะ เอ่อ ยี่สิบ กว่านี้นะครับ เราจะเรียนพวกเรื่องพวกนี้กันนะครับ ดูนะครับ เรื่องพวกนี้ผมไม่ได้สอนตามเรียงนี้นะครับ แต่หัวข้อจะเป็นดังนี้ หนึ่ง ดวงไม่ดี ดวงถึงฆาต แก้ไขยังไง ในเมื่อบอกว่าแก้ไขไม่ได้แล้ว ทำยังไง เปลี่ยนครับ การเปลี่ยนดวงกำเนิดเลย หรือการย้ายดาวกำเนิดเลย มีการตั้งพิธี มีการบูชา เป็นสายมูขาวนะครับ เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมูดำนะครับ สายมูขาว หลักการและเหตุผลคืออย่างไร ถ้าท่านเข้ามาเรียนก็จะรู้เหตุผล รู้หลักวิธีและวิธีปฏิบัติ ท่านสามารถทำได้ ไม่แน่ใจก็เข้ามาเรียนหลายครั้งหน่อยก็ได้นะครับ ก็ก็ค่อยว่ากันตอนเรียน นี่คือวิธีหนึ่งครับ ก็จะแก้ไขดวงเปลี่ยนไปเลย อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันถึงฆาต ให้มันหายไป เอาแต่ของดีๆเข้ามา ประมาณนั้น ข้อสองนะครับ การแก้ไขให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ทำ บางคนนะครับ ทำกิจกรรมกิจการอย่างไรอย่างไรก็ไม่เจริญ ทำไปแล้วติดอุปสรรค เปิดร้านเปิดบริษัทขึ้นมาแล้ว มีการติดต่อมีผู้คนมาอย่างดี คนเห็นจากข้างนอก โอ้โห เจริญแน่นอนเลย เข้าคิวยาวกันขนาดนี้ แต่ปรากฏว่าไม่ประสบผลสำเร็จ มีหนำซ้ำยังมีปัญหาอีลุงตุงนางเพิ่มเต็มไปหมดเลยนะครับ ทำยังไง ให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตนเองทำ ก็คือการ set zero นะครับ การถอนสาบาน ท่านสาบานไว้ ท่านบนบานศาลกล่าวไว้ทั่วประเทศไทยไปแล้ว ท่านไปแก้บนหรือยัง ยัง ท่านจำได้ไหม จำไม่ได้ เอาละ ชาตินี้บนไว้ที่ไหน อธิษฐานอะไรไว้ที่ไหน ยังจำไม่ได้เลย แล้วชาติที่แล้วล่ะ ยิ่งไม่ได้ใหญ่ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงครับอาจารย์ อาจารย์ก็สอนให้ฟังนะครับว่าแก้ไขมันมีวิธีนะครับ เราเรียกว่า set zero จริงๆก็มีคลิปนะครับ ผมทำคลิปนี้สองคลิปหรือสามคลิปแล้วด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นการเปิดสอนนะครับ ก็ต้องเข้ามาวันอาทิตย์แล้วครับ การเข้ามาวันอาทิตย์พูดซ้ำอีกครั้งนะครับ ทัก ไอ ดี ไลน์ผมมาที่ Horo Private นะครับ มันก็จะขึ้นเบอร์ขึ้นชื่อคุณ ผมก็จะส่งลิงก์เข้าห้องไปให้นะครับ แล้วก็ค่าเรียนครั้งละสองร้อยบาทครับ เดี๋ยวลืมพูด อันที่สามนะครับ ผู้ที่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการทำแท้งนะครับ จะเกิดอุปสรรคปัญหาจะเกิดความหายนะอย่างไร แล้วเราแก้ได้ไหม มีวิธีนะครับ มีวิธีผ่อนหนักให้เป็นเบา แต่ขจัดทิ้งเลยทำไม่ได้ แต่ผ่อนหนักให้เป็นเบา ก็เข้ามาเรียนครับว่าทำอย่างไร ผมก่อนจะเรียนผมจะอธิบายหมดเยอะเลยนะครับ ว่าหลักการมันเป็นยังไง เหตุผลมันคือยังไง คุณต้องรู้ที่มาที่ไป คุณจึงจะแก้ไขถูก ไม่ใช่ไปฟังสายมูอาจารย์นู้นอาจารย์นี้บอกท่องอย่างนั้นทำอย่างนี้แล้วคุณก็ทำแล้วมันก็จะดี ก็ถ้าคุณไม่รู้สักอย่าง คุณทำยังไงคุณก็ไม่ดีขึ้นหรอก แต่ถ้าคุณรู้แล้ว การกระทำง่ายๆก็จะจบนะครับ อันที่สี่ การทำเสน่ห์ให้รักให้หลงให้อยู่กับเรา นั่นแหละครับ หมอทำเสน่ห์ผมก็สอนด้วยเห็นไหมครับ แต่ว่าอันนี้เป็นสายขาวนะครับ เราไม่ได้เอาน้ำมันผีตะเคียนอะไรไม่รู้เยอะแยะ เรื่องนี้เราไม่ใช้นะครับ เราเอาสายขาวธรรมดาเนี่ยทำให้รักให้หลงได้ ทำให้อยู่กับเราได้ และอยู่กับเรานานๆด้วย แต่ที่หนีไปแล้วจากไปแล้วเลิกไปแล้วเนี่ย เราจะทำพิธีให้เขากลับมาเนี่ยไม่กลับหรอกครับ ผมบอกได้เลยไม่กลับนะครับ อันนี้คือสายขาวนะครับ ไม่มีทางเลยก็ไปแล้วจะไม่กลับมานะ คุณสายดำก็อาจจะบอกว่าก็ทำได้นะครับทำน้ำมันพลายน้ำมันอะไรก็ไม่รู้จิ้งเหลนอะไรสักอย่างนะครับ แต่จริงๆไม่กลับหรอกครับ อันนั้นหลอก ต่อมานะครับ การไล่ผีหรือการสยบผีทำได้ไหม บางคนมีอาการชัก มีอาการไม่รู้เรื่อง เราเข้าใจว่าเขาผีเข้านะครับ คนชาวชาวไทยนะครับ ชนบทเนี่ยมักจะมีเรื่องนี้มาก การที่ผีเข้าผีเข้า แล้วคุณจะไล่ผียังไง คุณจะสยบผียังไง อาจารย์เกียรติสอนให้นะครับทำมาเยอะแล้ว ถ้าท่านดูรายการทีวีก็จะมีหมออยู่หลายท่านที่มาออกรายการทีวีนะครับว่าก็ทำได้ด้วยวิธีนู้นวิธีนี้ประมาณนั้นนะครับ ผมสอนให้เป็นวิธีที่รับประกันดีกว่ามั้งห้าหกการป้องกันภัยจากผู้อื่นกระทำเรา ที่มักจะเรียกกันว่าโดนของนะครับ เอ้าถ้าเราโดนของทำยังไง ถ้าโดนของแล้วทำยังไงเราต้องรู้ก่อนว่าโดนของอะไร ซึ่งมันยุ่งยากมาก ทางที่ดีคือเราป้องกันภัย ไม่ให้ผู้อื่นกระทำเราได้เลยดีกว่า ทำยังไง ก็เช่นเดิมครับ เรียนจากผมไปรู้หลักการและเหตุผลนะครับ เมื่อคุณรู้หลักการและเหตุผลแล้วนะครับ คุณไม่เพียงแต่จะป้องกันภัยจากผู้อื่นกระทำเราแล้วนะครับ คุณยังจะทำให้ตนเองเนี่ยยิ่งใหญ่สดใสขึ้นได้ด้วย เพราะมันเป็นวิธีเดียวกันนะครับ ต่อมาอันที่เจ็ดนะครับทำไมไม่มีโชคเลย ก็ทำนี้นะครับ ลูกศิษย์ที่ก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะซื้อยันกับผมนะครับ ผมขายยันตัวนี้นะครับ ยันโชคดีมีมาไม่ขาดสาย เพราะว่าเป็นยันที่ต้องทำเฉพาะบุคคลทำแล้วท่านพกติดกระเป๋าไว้นะครับ จะมีโชคเข้ามาหาตลอด ก็คือกระเป๋าเงินท่านจะไม่เคยศูนย์บาท จะไม่เคยแห้ง มันจะต้องมีมาตลอด ถึงจุดต่ำสุดก็จะมีทางแยกทางย้ายทางไหลมา ก็จะเข้ามาไม่ไม่ขาดสายเลย จึงเรียกว่ายันโชคดีมีมาไม่ขาดสาย ต้องมีหลักการและเหตุผลอะไรบ้าง มาเรียนก่อน แล้วก็เรียนวิธีปฏิบัติปฏิบัติทำไปนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นนะครับ ผมก็จะเริ่มสอนในสัปดาห์หน้าแล้ว วันนี้สอนไปแล้วนะครับ สิบสี่ กันยาสอนไปแล้วเรื่องนี้ เรื่องนี้นะครับ สอนไปแล้ว สัปดาห์ที่จะถึงนี้คือสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยานะครับ เราก็จะเรียนเรื่องใดเรื่องหนึ่งในนี้แหละ เรียนเรื่องใดเรื่องหนึ่งในนี้นะครับ ก็แล้วสัปดาห์ถัดๆมาก็เรียนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรียนรู้เร็วนะครับ บางสัปดาห์ก็อาจจะเรียนหลายเรื่องหน่อยนะครับ ครบหมดนี้ก็จะเรียนโหราศาสตร์ตามปกติอีกนะครับ โหราศาสตร์ชั้นต้น โหราศาสตร์ชั้นสูง รวมๆกันอยู่วันอาทิตย์ที่ช่องคชโหรานี่แหละครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และนี่ก็แอดไลน์ id มานะครับ จองที่เรียนที่นั่งไว้นะครับ ผมจะได้เปิดคอมรอครับสำหรับวันนี้อีกครั้งครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ